สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเกษตรมีดีขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการนะครับ วันนี้ อี พี นี้นะครับ เราพาน้องๆมาทัวร์ครับพี่ดนครับ
ค่ะวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
ไร่สุวรรณครับ
ไร่สุวรรณนะ
ตอบพร้อมกัน
ครับ
คะของคณะเกษตรวันนี้เรามาทำอะไรกันนะ
ครับ
เอาเลยครับ ต้องเป็นพี่เหน่งเลยครับ พี่เหน่งให้คำตอบนิดนึงครับว่าวันนี้เราพาน้องๆมาทำอะไรครับพี่
ได้เลย อยากจริงๆวันนี้เรามาสามที่ครับก็คือสถานีวิจัยทับกวางสถานีวิจัยปากช่องแล้วก็ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาตินะครับหรือไร่สุวรรณนะครับเราอยากให้น้องๆนะครับก็ เค ยู แปดสิบสอง ครับคณะเกษตรครับมาดูว่าสถานีศูนย์สถานีวิจัยของคณะเกษตรเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้มากันสามร้อยกว่าคนเลยครับครับ
โอ้ทีมใหญ่เลย
อ่า
ใช่ครับ
นะคะวันนี้ทีมใหญ่เลย
ทีมใหญ่เลยครับ น้องๆมาดูกันแล้วเราจะได้อะไรครับพี่สุดลองบอกพวกเรานิดนึงครับ
เราเรามาสร้างประวัติศาสตร์ให้ชีวิตเขาว่า วันหนึ่งเมื่อเขาโตขึ้นไปเนี่ยเขาเริ่มมีทักษะจากการเกษตรเนี่ยจากวันนี้นะครับ วันนี้เราเราจะมาใส่เรื่องพวกนี้ให้เขาว่า เขาจะต้องมาเริ่มรู้จักสัตว์นะมาเริ่มรู้จักพืช มาเริ่มรู้จักไม้ผลต่างๆ ที่คณบดีบอกไปแล้วว่ามีคนที่ไปสามที่ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆพวกนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นให้เขารู้จักมี ทักษะที่ดีในอนาคต แล้วก็ปรับ attitude ความคิดเจตนคติต่างๆ ให้เขามองเห็นว่าเกษตรสำคัญยังไงครับ
สุดยอดเลยครับพี่อ้อครับวันนี้น้องๆเป็นยังไงบ้างครับช่วงเช้าที่ผ่านมา
โอ้โห ช่วงเช้านะคะ อย่างที่ท่านอาจารย์สุดบอกเป็นประวัติศาสตร์จริงๆค่ะตั้งแต่ก่อนมาน้องๆนี่โอ้โห
อืม ใช่เลยครับ
ถามกันกระหน่ำเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างมาแล้วสนุกมากไหมมีฐานอะไรบ้างนะคะ ก็มีกิจกรรมแต่ละฐานเยอะแยะมากมายนะคะ จะขอยกตัวอย่างสักหนึ่งฐานนะคะ ก็คือฐานเอ่อฐานของสถานีวิจัยทับกวาง วันนี้น้องตุ้ยวีรชัยไปคุมสถานีนั้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องตุ้ย
อย่าอย่าเรียกว่าฐานเลยดีกว่าครับ ผมว่า น้องๆที่ไปเนี่ย มีสามคำครับ อิ่มอร่อยและสนุกครับ
นี่
เอ
ขาย
วัน
อโอเค
ของ
นี้ได้อะไรหลายอย่างเลยนะคะ
เออ
ทั้งอิ่มทั้งอร่อยทั้งสนุก แล้วก็ยังมีอีกสถานีวิจัยหนึ่งนะคะ ที่อีกกลุ่มหนึ่งไปเป็นทางด้านไหนนะคะพี่อ้อ
อ่าไปเป็นทางด้านพืชค่ะอันนั้นเป็นสถานีวิจัยปากช่องอ่าปากช่องนี่เป็นยังไงบ้างคะเมื่อเช้านี้อาจารย์บอยน่าจะให้คำตอบได้
น้อยหนาครับเราเห็นน้อยหนาได้ชิมกล้วยนะครับมีแป้งกล้วยมีผลิตภัณฑ์จากคณะเกษตรมากมายมีพันธุ์พืชนะครับที่เกิดขึ้นใหม่นะครับเป็นเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมากเชื่อว่าวันนี้น้องๆน่าจะได้อะไรมากมายเลยครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูภาพกิจกรรมในวันนี้กันดีกว่าครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
ไปกันเลยนะคะ
ไปเล
เชิญเลยนะครับชมเลยครับ
ย
ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าอยากเจอมาตั้งนาน ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าให้ใจสุขสำราญไปด้วย กันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าอยากเจอมาตั้งนาน ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าให้ใจสุขสำราญ ดังใจเราต้องการ ให้มันสุขสำราญ ดังใจเราต้องการ